สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงการ เพิ่มข้อมูลนะครับในส่วนของตำราหรือหนังสือนะครับ ซึ่งจะอยู่ในระบบของ RMS นะครับ ในส่วนของผลงานวิจัยและวิชาการนะครับ เมื่อคุณรับชมคลิปนี้จบนะครับ คุณก็จะสามารถนะครับเพิ่มผลงาน ในส่วนของตำราหรือหนังสือนะครับ แล้วก็แก้ไขนะครับ รวมถึงการค้นหาแล้วก็ใช้งานในส่วนต่างๆนะครับได้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นการค้นหานะครับชื่อตำราหรือหนังสือนะครับ ก็จะค้นหาได้สอง อย่างนะก็คือมีชื่อแล้วก็จากตัวผู้แต่งนะครับ แล้วก็จะมี ปีนะครับที่เผยแพร่นะครับสำหรับการ เพิ่มข้อมูลนะครับ ก็คลิกที่คำว่าเพิ่มนะครับ ในส่วนของตำราหรือหนังสือเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ ห้า แท็บนะครับ ก็จะมีแท็บรายละเอียดนะครับ ผู้แต่งรางวัล การใช้ประโยชน์และแนบไฟล์นะครับ เรามาดูการเก็บข้อมูลนะครับของรายละเอียดนะครับ ก็จะมีให้กรอกนะชื่อตำราหรือหนังสือนะครับ วงเล็บภาษาไทยนะครับ ตัวนี้จำเป็นที่จะต้องกรอกนะครับ เพราะว่ามีดอกจันสีแดงนะครับ ส่วนต่อมาเป็นชื่อของ ภาษาอังกฤษนะครับ รหัส ไอ เอส บี เอ็น นะครับ ตัวนี้เป็น เอกลักษณ์ของหนังสืออยู่แล้วนะครับ การพิมพ์นะครับ หากมีจำนวนการพิมพ์นะครับมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ ก็ ทำการนะครับกรอกตัวเลขเข้าไปนะครับ การเผยแพร่นะครับอยู่ในระดับไหนนะครับ ผมเลือกเป็นระดับชาตินะครับ แล้วก็ประเทศที่เผยแพร่นะครับ เป็นประเทศไทยนะครับ แหล่งที่เผยแพร่นะครับ ตัวปีพศนะครับที่เผยแพร่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ วันที่เผยแพร่นะครับ ตรงนี้เราจะ default นะครับ ค่า วันที่ปัจจุบันขึ้นมาไว้รอนะครับ หากต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็คลิกที่ รูปปฏิทินนะครับ แล้วก็ไปเลือกวันที่นะครับที่ที่ท่านต้องการ ที่จะใส่ข้อมูลนะครับ ผมกดไปในวันที่หนึ่งมกราคม ตัวกลุ่มสาขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการดึงนะครับข้อมูล มาจากตัวตั้งค่านะครับ กลุ่มสาขา แล้วก็สาขานะครับ สาขาที่ร่วมผลิตผลงานนะครับ ก็จะเป็น อ่าก็จะมีนะครับดังนี้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ จะมีในส่วนของการตั้งค่าอยู่นะครับ ส่วนของคำค้นนะครับ ตรงนี้ใส่ในลักษณะนะครับ เหมือนกับการใส่แท็กนะครับ โดยจะเป็นการนะครับพิมพ์คำนะที่เราต้องการจะใส่เป็น keyword นะครับ แล้วก็กดเลือกนะครับ หากมีมากกว่าหนึ่งนะครับ ก็พิมพ์ ก็พิมพ์นะครับ พิมพ์เพิ่มเข้าไป แล้วก็เลือกนะครับ การอ้างอิงนะครับหรือว่าแหล่งการจัดเก็บเอกสารเนี่ยตรงนี้ก็ copy เป็น ยู อาร์ แอล นะครับมาวางได้เลย นะครับลำดับสุดท้ายนะจะเป็นการ เก็บนะครับประเภทโครงการนะครับ เฉพาะ วิจัยและวิชาการนะครับ ตรงนี้เราจะ list มาให้นะครับ แค่ ประเภทวิจัยและวิชาการนะครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตนะครับ บันทึกข้อมูลในส่วนของรายละเอียดนะครับไปก่อนนะครับ ส่วนที่เว้นว่างเอาไว้เนี่ย ผมจะทำการนะครับกลับเข้ามากรอกภายหลังนะครับ แท็บ ผู้แต่งนะครับ การเพิ่มผู้แต่งนะครับสำหรับ หนังสือ ตำราหรือหนังสือนะครับ ก็จะมีเป็นภายในและภายนอกนะครับสำหรับการเพิ่มภายในนะครับ ข้อมูลในส่วนของชื่อผู้แต่งจะเป็นการ list นะครับจาก ชื่อนะครับบุคลากรภายในองค์กรนะครับ มาให้แล้วก็จะมี ประเภทผู้แต่งนะครับ แล้วก็หน่วยงานนะครับ เพิ่มโดยการพิมพ์นะครับ เบอร์โทร อีเมล รวมถึงสัดส่วนนะครับ ตรงนี้ เมื่อกรอกเรียบร้อยเนี่ย กดบันทึกนะครับ จะเป็นการเพิ่มข้อมูลในลำดับที่หนึ่งนะครับ เรามาดูการเพิ่มข้อมูลผู้แต่งภายนอกนะครับ คลิกที่คำว่าเพิ่ม ชื่อผู้แต่งเนี่ยจะเป็นการพิมพ์ข้อมูลนะครับ หรือว่าพิมพ์ชื่อใส่ลงไปนะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตเว้นว่างเอาไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ ชื่อ ประเภทผู้แต่งนะครับ ก็จะมีให้เลือกสองประเภทวิจัยร่วมวิจัยหลักนะครับ ชื่อหน่วยงาน เบอร์โทร อีเมล รวมถึงสัดส่วนนะครับ ตรงนี้ที่ยังบันทึกไม่ได้นะ เพราะว่าขาดข้อมูลในชื่อผู้แต่งนะครับ จะมีดอกจันสีแดง เราไม่ได้กรอกข้อมูลลงไปนะครับ ดังนั้นจะบันทึกไม่ได้นะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตยกเลิกนะครับ หากต้องการที่จะเพิ่มข้อมูลนะครับ ในลำดับที่สองนะครับ ก็คลิก เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกรณีที่มีลำดับที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ เรามาดูแท็บที่สามนะครับ คือแท็บของรางวัล การเพิ่มข้อมูลในส่วนของรางวัลนะครับ ให้คลิกที่คำว่าเพิ่มนะครับ จากนั้นใส่ชื่อรางวัลนะครับ ผมขออนุญาตใส่เป็นหนึ่งสองหนึ่งแล้วกันนะครับ เนื่องจากผมถือถือไมค์มือหนึ่งนะครับ ดังนั้นการพิมพ์ข้อมูลไม่สะดวก หลายๆคลิปนะครับที่ผม ไม่ได้ใส่ข้อมูลนะครับ ที่มันตรงกับความเป็นจริงนะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ชื่อหน่วยงานที่มอบนะครับ อ่าเป็น <coughs> ใส่เป็นสบชนะครับ แล้วก็การแนบไฟล์นะครับ ตรงนี้เมื่อคลิกเลือกเนี่ยระบบจะ เปิดนะครับโฟลเดอร์นะครับ ให้เราไปเลือก ไฟล์ที่เราจะเก็บเอาไว้นะครับ จากนั้นกด บันทึกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการเพิ่มข้อมูลใน ลำดับที่หนึ่งนะครับ หากต้องการที่จะเพิ่มในลำดับที่สองนะครับ ก็คลิกที่เพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลย เรามาดูการใช้ประโยชน์นะครับ แท็กการใช้ประโยชน์ การใช้ประโยชน์นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับ แล้วก็ เลือกประเภทการใช้ประโยชน์นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีให้ใส่ชื่อหน่วยงานนะที่นำไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ระดับของหน่วยระดับของการนำไปใช้ประโยชน์นะครับ วันที่นำไปใช้นะครับ ตรงนี้ผมไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็รายละเอียดนะผมก็ยังไม่ได้กรอกแนบไฟล์นะผมก็ยังไม่แนบนะครับ จากนั้นผมกดบันทึกไปนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับ ในลำดับที่หนึ่งนะครับหากต้องการจะกลับมาแนบไฟล์หรือกรอกรายละเอียดคลิกที่แก้ไขนะครับ กดบันทึกไป โอเคครับ และหากต้องการจะเพิ่มในลำดับที่สองนะครับ คลิกเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูแท็บสุดท้ายนะครับ คือแท็บของการแนบไฟล์นะครับ ช่องแรกเนี่ยจะเป็นการใส่ข้อมูลเอ่อโดยการพิมพ์นะครับ จะเป็นตัวอักษรหรือตัวเลขก็ได้นะครับ แต่จะนำข้อมูลที่ใส่มาเป็นชื่อไฟล์นะครับ จากนั้นผมไปเลือกไฟล์มาหนึ่งไฟล์นะครับ ผมทำการบันทึกลงไปนะครับ จะเห็นได้ว่าในลำดับที่หนึ่งเนี่ยจะมีชื่อไฟล์เป็นเอ่อสองหนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่งนะครับ ตามที่ผมได้พิมพ์ในลำดับช่องแรก แล้วก็จะมีชนิดไฟล์เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ ขนาด ศูนย์จุดเก้า เอ็ม บี นะครับ หากต้องการที่จะเพิ่มนะไฟล์ในลำดับที่สองนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ที่ต้องการจะแนบ แล้วกดบันทึกนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการเพิ่มข้อมูลในส่วนของตำราหรือหนังสือนะครับ หรือถ้าจะเรียกให้ถูกต้องก็คือผลงานวิจัยและวิชาการตำราหรือหนังสือนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ